ทุกวันนี้วงการสมาร์ทโฟนนั้นแข่งกันอย่างดุเดือดมากเลยต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมของสมาร์ทโฟนนั้นเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็ก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นผลที่ได้ก็คือว่าเรามักจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะในราคาที่ถูกลงนั่นเอง อันนี้เนี่ยเป็นแทบทุกองค์การอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ realme เปิดตัวรุ่นใหม่มาเขย่าตลาดอีกครั้งหนึ่งนี่คือ realme C17 หรือว่า C17 นั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะที่เมืองนอกเนี่ยก็เปิดตัวมาเรียบร้อย ตอนนี้ในเมืองไทยของเราเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาขายในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนั่นเอง realme นะคะเป็นแบรนด์ที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจมากๆเลยทีเดียวอย่างที่นรุตได้พูดไปหลายๆคลิปเลยว่าถ้าจะบอกว่าแบรนด์ไหนเติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่า realme นั้นก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆในประเทศไทย แต่จริงๆแล้วเนี่ย realme ไม่ได้เติบโตแค่ในประเทศไทยนะคะแต่ว่าต่างประเทศเองเนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากเช่นกันมีมือถือออกมาหลายซีรีส์มากไม่ว่าจะเป็นตัวของ 5G เองตัวเน้นกล้องนะคะตัวเน้นเกมหรือแม้กระทั่งการใช้งานแบบแนวคุ้มค่าก็ตามแต่เนี่ย realme ก็จัดมาให้คุณผู้ชมนั้นอย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะวันนี้ออกรุ่นใหม่มาอย่าง C17 ตัวนี้นดุดเองก็ยังไม่รู้ว่าดีขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมมาฟังสเปคกันแล้วมาบอกนดุดหน่อยละกันว่าสเปคนี้กับราคาประมาณนี้ซึ่งนดุดไม่ทราบว่าราคาเมืองไทยจะเปิดเท่าไหร่เนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา มือถือทุกวันนี้นั้นก็เหมือนอวัยวะส่วนที่ 33 ทุกคนนั้นจะต้องมีไว้ประกอบกันดังนั้นเรามาดูสเปคเลยว่าเจ้านี่เนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นอวัยวะส่วนที่ 33 ของคุณผู้ชมหรือไม่สำหรับตัวนี้มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 มาพร้อมกับ realme UI เหมือนเดิมเลยมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 460 ซึ่งถ้าจะให้พูดกันง่ายๆก็คือมีความแรงใกล้เคียงกันกับ Snapdragon 665 ตัวหน้าจอนี่คือจุดขายของเขาค่ะหน้าจอของเขานั้นเป็น IPS LCD มีขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วความละเอียดนั้นเป็นแบบ HD+ และมาพร้อมกับ Corning Gorilla Glass อยู่ด้านหน้าด้วย จุดขายหนึ่งจุดก็คือว่าเขานั้นมี refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง refresh rate ระดับนี้ราคานี้เนี่ยนะคะก็ถือว่ามาถึงมือผู้บริโภคในราคาประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างไวเหมือนกันสำหรับตัวของ refresh rate 90 Hz ROM นะคะเมืองนอกจะเปิดที่ 128 GB RAM 6 แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยมาพร้อมกับ ROM 64 GB RAM 4และดูเดาว่าอาจจะทำให้ราคาเนี่ยจับต้องได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตัวกล้องหลังนะคะประกอบไปด้วยกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลักนะคะความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะคะ Ultra Wide 8 ล้าน เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนค่า f เนี่ยจะอยู่ที่ 2.2 เลยนะสำหรับเลนส์ตัวหลัก 13 ล้านเนี่ยก็ถือว่าค่า f เนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามีโหมด Night Shot หมดแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะคะกล้องหน้าของเรานะคะอยู่ที่ความละเอียด 8 ล้าน พิกเซลนั่นเองนะคะ จากการที่ดูลองทดสอบเช็คดูนะคะในงานวิดีโอของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังเองก็ตามแต่เนี่ยจะอัดได้ความละเอียดเพียงแค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยด้วยค่า f 2.2 เนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเขามีโหมด Night Shot มาให้เรานั้นถ่ายรูปกลางคืนได้น้องนี้ก็ต้องมาลองดูอีกหนึ่งว่าจะสามารถทำได้ดีขนาดไหน แล้วก็ Night Shot นะสามารถใช้ได้ทั้งเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์แบบปกติด้วย สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของ Wi-Fi นะคะรุ่นนี้เป็น Wi-Fi แบบ Dual Band นั่นเองหรือว่ารองรับ Wi-Fi แบบ 5 GHz นะคะ จริงๆมีคนแอบแซวนะดูในคอมเมนต์เห็นแวบๆแหละ ตอนนี้เขาหายไปแล้ว ประมาณว่าไม่น่าจะเอาตัว Wi-Fi 5 มาเป็นจุดขายเลยอะไรเงี้ย จริงๆแล้วน่าดูว่ามันเป็นจุดขายนะที่ต้องรู้เพราะว่าบางแบรนด์ก็ยังไม่ใส่มาก็มีเหมือนกันนะในราคาประมาณนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีอยู่ดังนั้นเราก็ต้องพูดให้ทราบ แล้วก็เวลาเรารีวิวเนี่ยก็ต้องพูดเผื่อคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจด้วยว่าทำไมต้อง Wi-Fi 5 Wi-Fi 5 เนี่ยมันเร็วมากเมื่อเทียบกับ 2.4 2.4 เอาง่ายๆแล้วกันเหมือน Wi-Fi ทั่วไปพอใช้ Wi-Fi 5 ปุ๊บเนี่ยคุณแรงกว่าเยอะ แต่ว่าสัญญาณอาจจะใกล้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแลกกันไปนะคะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยู่ใกล้เราเตอร์อยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ Wi-Fi 5 จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ใหม่ขึ้นอย่างแน่นอน Bluetooth เวอร์ชัน5.0 นะคะสำหรับตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์บลูทูธได้พร้อมกัน 2 ชิ้นนั่นเอง ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วนั้นจะอยู่ที่ 18 วัตต์ น้ำหนักของเครื่องนี้ที่เราถืออยู่เนี่ยอยู่ที่ 188 กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักนิดหน่อยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ฟังสเปคไปทั้งหมดแล้วเนี่ยกับราคาประมาณนี้จริงๆอย่างที่พูดไปนะคะว่า 90 Hz เนี่ยมาถึงตัวเราค่อนข้างเร็วเหมือนกันเดี๋ยวนี้ ราคาประมาณนี้เนี่ยเราก็สามารถจับหน้าจอระดับ 90 Hz ได้แล้ว แล้วก็ตัว USB เนี่ยเป็นแบบ Type C ตรงนี้ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนก็ลองดูได้ แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 ด้านหลังเนี่ยมีสแกนลายนิ้วมือให้กับเรานะคะ จอ LCD ตอนนี้ยังไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือใต้จอได้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องยังมีสแกนลายมือเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังนั่นเอง จุดพิจารณาจากที่ดูแกะกล่องเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านบนของเขาไม่มีทางหน้าของไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ตรงนี้นะดูคิดว่าเป็นจุดพิจารณาได้ค่อนข้างชัดเลยเหมือนกันลำโพงจะเป็นลำโพงเดี่ยวนั่นเอง ส่วนในกล่องนั้นจะมีเคสมาให้กับเรา แล้วก็มีชาร์จเร็วมาให้แบบ 18 วัตต์ทันทีในกล่องเลย ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย วิเคราะห์กันนิดนึงก็แล้วกันสำหรับราคาประมาณนี้เนี่ยจุดขายก็คือแบตเยอะกล้อง 4 ตัว แล้วก็มีค่า refresh rate ของจอที่สูงนั่นเอง ก็อาจจะทำให้ประสบการณ์ของคนที่ใช้มือถือราคาประมาณนี้เปลี่ยนไปเหมือนกันกับการไถดู Facebook หรือว่าดูพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ส่วนการเล่นเกมเนี่ยดูจากสเปคกระดาษเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเล่นได้ในระดับเบื้องต้นจนถึงระดับปานกลางเท่านั้นเอง แต่ว่าราคานี้นะเราจะเอาอะไรนักหนาเนาะแต่ว่าราคาประมาณนี้เนาะเราคงไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเกมเมอร์มืออาชีพขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เล่นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ปรับต่ำบ้าง ปรับกลางบ้างนะคะหรือว่าเกมทั่วไป 2 มิติ 3 มิติที่ไม่ได้โหดเหี้ยมมากเนี่ยก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วในราคาประมาณนี้ ถ้าจะให้วิเคราะห์ก็คือตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็ได้ อย่างไรก็ตามนะดูขออนุญาตไปลองใช้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยดูอย่างแน่นอนนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่า สเปคนี้น่าสนใจหรือเปล่าในราคาประมาณนี้นดุดย้ำอีกครั้งนะคะว่านดุดไม่ทราบราคาไทยจริงๆ แต่ว่าเมืองนอกเปิดมาประมาณนี้เนี่ย 5-6,000 บาทเนี่ยคุณโอเคไหมกับราคานี้กับสเปคนี้คอมเมนต์บอกนดุดข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลำลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย